ทฤษฎีธรรมแห่งการปฏิวัติชีวิต สิบโลก และสิบโลกมีพร้อมซึ่งกันและกัน สิบโลก สิบโลกหมายถึงสภาพชีวิต ซึ่งแบ่งออกเป็นสิบชนิด เป็นหลักพื้นฐานของทัศนะในเรื่องชีวิตทางพุทธศาสนา เราสามารถเข้าใจเกี่ยวกับสภาพชีวิตได้อย่างถูกต้องด้วยการศึกษาเรื่องสิบโลก และแต่ละคนจะสามารถรู้แนวทางในการเปลี่ยนแปลงสภาพชีวิตของตนได้ สิบโลกประกอบด้วยโลกนรก โลกเปรต โลกเดรัจฉาน โลกอสุระ โลกมนุษย์ โลกเทวะ โลกสาวก โลกปัจเจก โลกโพธิสัตว์ โลกพุทธะ ในสิบโลกนี้ โลกนรก โลกเปรต โลกเดรัจฉาน โลกอสุระ โลกมนุษย์ และโลกเทวะ รวมเรียกว่าหกโลกอบาย ส่วนโลกสาวก โลกปัจเจก โพธิสัตว์ และพุทธะ นั้นเรียกว่าสี่โลกอริยะ หกโลกอบาย เป็นทัศนะทางโลกที่มีมีมาตั้งแต่ศาสนาพราหมณ์ในประเทศอินเดีย ซึ่งพุทธศาสนาได้นำมาใช้ โดยเดิมทีได้แบ่งโลก ซึ่งมีชีวิตเวียนว่ายตายเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอาศัยออกเป็นชนิดใหญ่ๆได้หกชนิด สำหรับสี่โลกอริยะนั้นเป็นสภาพชีวิตที่ได้จากการบำเพ็ญเพียรพุทธมรรค ในพระสูตรก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตร มีแนวคิดว่าโลกต่างๆทั้งสิบโลกนั้นดำรงอยู่อย่างแยกจากกันโดยเด็ดขาด เช่น โลกนรกอยู่ใต้พื้นดินลึกลงไป หรือดินแดนสุขาวดีอยู่ที่ไกลโพ้น แต่ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรได้เปลี่ยนแนวคิดนั้นจากขั้นพื้นฐานและเปิดเผยว่าภายในชีวิตหนึ่งนั้นมีพร้อมทั้งสิบโลกนี้อยู่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ และชี้ว่าสิบโลกไม่ได้เป็นสถานที่กำหนดไว้อย่างตายตัว แต่เป็นสภาพชีวิตนั่นเอง พระนิชิเรนไดชนินกล่าวไว้ว่า พูดถึงโลกนรกกับพระพุทธนั้น จะค้นหาว่าอยู่ที่ใดหรือ บางพระสูตรก็กล่าวว่าอยู่ใต้พื้นดิน บางพระสูตรก็กล่าวว่าอยู่ทางทิศตะวันตก แม้จะเป็นเช่นนั้นก็ตาม ถ้าค้นหาอย่างละเอียดแล้วก็จะพบได้ว่าอยู่ในร่างกายห้าฟุตของเรา ท่านได้ชี้ให้เห็นว่า แม้จะกล่าวว่าเป็นโลกนรกหรือโลกพุทธะ ก็ไม่ได้หมายถึงโลกที่อยู่ใต้พื้นดิน หรืออยู่ที่ดินแดนสุขาวดีทางทิศตะวันตก แต่อยู่ในชีวิตของตนเอง การมีชีวิตมีพร้อมทั้งสิบโลกนั้น หมายความว่าถึงแม้เราจะมีชีวิตที่ทุกข์ทรมานอยู่ในขณะนี้ แต่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นชีวิตที่มีความปิติยินดีที่ยิ่งใหญ่ของโลกพุทธะได้ เพราะฉะนั้นทฤษฎีเรื่องสิบโลกที่ยึดตามหลักแห่งสัทธรรมปุณฑริกสูตรดังกล่าวจึงเป็นหลักธรรมที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองได้ ก่อนอื่นหากมองหกโลกอบายที่มีอยู่ภายในชีวิตของพวกเราแล้ว พระนิชิเรนไดชนินได้กล่าวไว้ว่าธรรมนิพนธ์เรื่องสิ่งสักการะบูชาแห่งการเห็นแจ้งจิตว่า เมื่อสังเกตลักษณะต่างๆที่แสดงออก บางเวลาก็ดีใจ บางเวลาก็โกรธ บางเวลาก็สงบนิ่ง บางเวลาก็แสดงท่าทีละโมบ บางเวลาก็แสดงท่าทีโง่เขลา บางเวลาก็ประจบสอพอ บาง โกรธก็คือนรก ละโมบก็คือเปรต โง่ก็คือเดรัจฉาน ประจบประแจงก็คืออสุระ ดีใจคือเทวะ สงบเรียบคือมนุษย์ ต่อไปนี้จะกล่าวถึงแต่ละโลกที่กล่าวไว้ในธรรมนิพนธ์ โลกนรก โลกนรกเดิมทีนั้นคำว่านรกหมายถึงคุกใต้พื้นดิน ในพระสูตรเทศนาไว้ว่านรกมีหลายขุม เช่น นรกขุมร้อนแปดขุมหนาว แปดขุมเป็นต้น นรกจึงเป็นสภาพชีวิตที่ต่ำ ที่สุดซึ่งถูกพันธนาการด้วยความทุกข์ทรมาน ดังที่ได้กล่าวไว้ในธรรมนิพนธ์เรื่องท่าน นิอิเคะ หน้าหนึ่งสี่สามเก้าว่า นรกน่ากลัวเอาเปลวไฟเผาผลาญมาเป็นบ้านอาศัย จึงกล่าวได้ว่านรกเป็นสภาพชีวิตที่ให้ความรู้สึกว่าโลกนรกเป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวทั้งหมด ทำให้ตนเองทุกข์ทรมาน นอกจากนี้พระนิชิเรนไดชนินยังได้สอนไว้ในธรรมนิพนธ์เรื่องสิ่งสักการะบูชาแห่งการเห็นแจ้งจิตว่าความโกรธคือ นรก ความโกรธหมายถึงความรู้สึกผูกใจเจ็บแค้นที่ไม่สามารถหาทางระบายออกได้และจมอยู่ในโลกแห่งความทุกข์เมื่อไม่เป็นไปตามที่ตัวเองคิดไว้ การถูกเกาะกุมด้วยความทุกข์และเสียงคร่ำครวญของชีวิตที่ทำอะไรไม่ได้นั้นก็คือ ความหมายของความโกรธ กล่าวได้ว่าโลกนรกเป็นสภาพชีวิตที่การมีชีวิตอยู่ก็คือความทุกข์ทรมาน ไม่ว่ามองดูสิ่งใดก็รู้สึกว่าไม่มีความสุขนั่นเอง นอกจากนี้ยังสามารถกล่าวได้ว่าการที่ตนเองถูกกระตุ้นให้มีความต้องการทำลายล้างและทำลายผู้อื่นก็เป็นชีวิตที่อยู่ในโลกนรกด้วยเช่นกัน ถ้าสงครามซึ่งก็ถือว่าเป็นที่สุดแห่งความทุกข์ทรมานของมนุษย์นั้นก็เป็นการแสดงออกมาของสภาพชีวิตในโลกนรกนี่เอง โลกเปรต โลกเปรตหมายถึงสภาพชีวิตที่ทุกข์ทรมานจากความต้องการไม่มีสิ้นสุด เดิมทีนั้นคำว่าเปรต หมายถึงคนตายซึ่งมาจากแนวคิดที่ว่าคนตายมักจะอดอยากและหิวอยู่ตลอดเวลาจึงนำมาอธิบาย สภาพของชีวิตที่ถูกเผาผลาญด้วยเปลวไฟแห่งความต้องการทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นสภาพชีวิตที่ไม่รู้จักพอ พระนิชิเรนไดชนินสอนว่าเปรตน่าสงสารอดอยากด้วยความหิวจนกินลูกตนเอง และความละโมบคือเปรต ความละโมบหรือการที่ถูกทำให้หวั่นไหวจากความต้องการอันไม่มีสิ้นสุดนั้นนำไปสู่สภาพชีวิตที่จิตใจขาดความเป็นอิสระและทุกข์ทรมาน แน่นอนว่าความต้องการต่างๆย่อมมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ถ้ามนุษย์ไม่มีความอยากอาหารก็ จะดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ นี่คือนี่ซึ่งนี่ก็คือความจริง นอกจากนี้ยังมีกรณีที่ความต้องการในด้านต่างๆ ซึ่งเป็นพลังผลักดันให้มนุษย์ก้าวหน้าและพัฒนาได้อย่างไรก็ตาม หากไม่นำความต้องการมาใช้ในทางที่สร้างสรรค์แล้ว ก็จะตกเป็นทาสของมันและทุกข์ทรมาน นี่ก็คือโลกเปรต โลกเดรัจฉาน คำว่าเดรัจฉานหมายถึงสัตว์ต่างๆ เช่น สัตว์สี่เท้าและนก เป็นต้น ดังที่พระนิชิเรนไดชนินกล่าวไว้ว่าความโง่เขลาก็คือเดรัจฉาน ดังนั้นความโง่เขลาที่ไม่ใช้เหตุผล คิดแต่ส่วนได้ส่วนเสียเฉพาะหน้า ก็คือลักษณะของโลกเดรัจฉานที่พบได้เห็นในชีวิตมนุษย์ เป็นสภาพชีวิตที่เคลื่อนไหวไปตามสัญชาตญาณที่มีอยู่อย่างนั้น โดยไม่พิจารณาถูกหรือผิดดีหรือชั่ว นอกจากนี้ดังในธรรมนิพนธ์ที่กล่าวว่าจิตใจของเดรัจฉานนั้นจะข่มขู่ผู้ที่อ่อนแอ แต่หวาดกลัวผู้ที่เข้มแข็ง เดรัจฉานจะทำลายฆ่าฟันกันเองเป็นสภาพชีวิตที่ลืมความคิดโดยใช้เหตุผลและจิตใจอันดีงาม ทำลายผู้อื่นเพื่อความอยู่รอดของตนเอง ต่อสู้เอาชีวิตรอดแบบปลาใหญ่กินปลาเล็กกล่าวคือความคิดแต่ความอยู่รอดของตนเองเท่านั้น ไม่คำนึงถึงผู้อื่นเลย ด้วยเหตุที่โง่เขลาไม่มีเป้าหมายในอนาคต มองดูแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้า ในที่สุดก็ทำให้ตัวเองพังพินาศมีแต่ความทุกข์แน่นอนว่าแม้จะเรียกว่าโลกเดรัจฉาน แต่พุทธธรรมก็ไม่ได้ดูถูกสัตว์เหล่านี้ แม้จะเป็นสัตว์ก็ตาม แต่ก็มีตัวอย่างของสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ โดยมีหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่น เช่น สุนัขนำทางเป็นต้น นอกจากนี้แม้จะเป็นมนุษย์ แต่มีพฤติกรรมป่าเถื่อนยิ่งกว่าสัตว์ก็มีคำว่าโลกเดรัจฉาน เป็นคำที่ชี้ให้เห็นถึงสภาพชีวิตที่แม้ว่าได้เกิดมาในฐานะมนุษย์ แต่ก็ไม่ใช้เหตุผลให้สมกับที่เป็นมนุษย์ เนื่องจากทั้งสามโลกได้แก่โลกนรก โลกเปรต โลกเดรัจฉาน เป็นสภาพชีวิตที่ทุกข์ระทม จึงเรียกว่าสามอบายภูมิ โลกอสุระ คำว่าอสุระเดิมทีเป็นชื่อของเทพนิยายอินเดียที่มีนิสัยชอบการสู้รบ การมีจิตใจที่เอาชนะผู้อื่นอย่างรุนแรง เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นจะคอยเอาชนะผู้อื่นอยู่เสมอ คือลักษณะพิเศษของโลกอสุระ พระนิชิเรนไดชนินได้ยกคำพูดต่อไปนี้ของพระเทียนไทยอธิบายเกี่ยวกับชีวิตของโลกอสุระว่า วิธีทางของอสุระก็คือปรารถนาที่จะเอาชนะผู้อื่นอยู่เสมอ แม้จะรู้ว่าตัวเองไม่สามารถที่จะสู้เขาได้เลย ก็ยังดูถูกดูแคลนและไม่ยอมรับความเป็นเลิศของผู้อื่น ความรู้สึกยกย่องตัวเองนี้เป็นดังเหยี่ยวที่บินอยู่ในที่สูงและมองลงมายังโลกข้างล่าง มีหนำซ้ำลักษณะภายนอกก็ทำตัวเป็นคนที่ดี มีคุณธรรม ทำตัวเป็นคนดีที่มีคุณธรรมพร้อมแห่งความเมตตา ธรรมา จริยา ปัญญา สัจจา กรณีเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นคิดว่าตนเองเหนือกว่าผู้อื่น ก็คือจะเกิดจิตใจอวดดีและดูถูกผู้อื่น หากผู้อื่นเป็นฝ่ายเหนือกว่า ก็จะไม่ยอมรับ แต่พอพบกับผู้ที่เข้มแข็งกว่าตนจริงๆก็จะกลายเป็นคนที่ต่ำช้าที่คอยประจบสอพอ พระนิชิเรนไดชนินได้กล่าวถึงเรื่องนี้ ว่าผู้ที่อวดดีนั้นแน่นอนเมื่อพบกับศัตรูที่เข้มแข็งจะต้องเกิดจิตใจที่หวาดกลัวออกมา ดุจดังตัวอย่างเช่นเดียวกับความอวดดีของอสูรเมื่อถูกพระอินทร์ติเตียติเตียน ว่ากล่าวแล้วก็ทำร่างให้เล็กลงแล้วหลบซ่อนตัวอยู่ใน ดอกบัว ของสระอโนดาต เพื่อสร้างภาพให้เห็นว่าตนเองเลอเลิศมากเพียงใดลักษณะภายนอกก็จะทำเป็นคนดีทำทีให้เห็นว่ามีนิสัยถ่อมตัวแต่ลักษณะภายในเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาต่อผู้ที่เหนือตนเมื่อเป็นเช่นนี้ลักษณะภายนอกกับลักษณะภายในก็จะแตกต่างกันจิตใจก็จะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังนี่คือลักษณะพิเศษของโลก อสุระ พระนิชิเรนไดชนินกล่าวไว้ว่าประจบสอพอและบิดเบียนก็คืออสุระประจบสอพอและบิดเบียนก็คือจิตใจที่ประจบสอพอบิดเบียน ทั้งประจบสอพอและบิดเบียนก็คือจิตใจที่บิดเบี้ยวนั่นเองที่ว่าประจบสอพอก็คือไม่แสดงจิตใจที่แท้จริงของตนเองให้เห็นเสแสร้งทำเป็นคนว่านอนสอนง่าย โลกอสุระนี้แตกต่างกับสามอบายภูมิอันได้แก่โลกนรกโลกเปรตโลกเดรัจฉานที่หวั่นไหวไปกับสัญชาตญาณหรือเรียกว่ากิเลสเรียกว่าโลภโกรธหลงกล่าวได้ว่า ได้ข้ามพ้นอบายภูมิสามไปแล้วมีความสำนึกตนเองได้อย่างแรงกล้าแต่ว่าเนื่องจากพื้นฐานแล้วเป็นสภาพชีวิตที่ปราศจากความสุขยังมีความทุกข์อยู่จึงรวมโลกอสุระเข้าไปกับสายสามอบายภูมิเรียกว่าสี่ทุกขติ ห้า โลกมนุษย์โลกมนุษย์เป็นลักษณะของชีวิตที่สงบราบเรียบเป็นสภาพชีวิตที่รักษาไว้ซึ่งความเป็นมนุษย์พระนิชิเรนไดชนินกล่าวไว้ว่าความสงบราบเรียบคือมนุษย์ลักษณะพิเศษของมนุษย์ ดังกล่าวนี้ก็คือสามารถใช้พลังของเหตุและผลในการตัดสินความดีความชั่วของสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนพระนิชิเรนไดชนินกล่าวไว้ว่า ฉลาดเรียกว่ามนุษย์โง่เขลาเรียกว่าเดรัจฉานเป็นสภาพชีวิตที่ยึดถือมาตรฐานความดีความชั่วอย่างชัดเจนและสามารถนำมาตรฐานนี้มาควบคุมตัวเองได้สภาพชีวิตที่สมกับเป็นมนุษย์นั้นถ้าไม่เพียรพยายามแล้วก็สามารถดำเนินไปอย่างต่อเนื่องได้เพราะว่าโลกมนุษย์เป็นโลกที่อยู่กึ่งกลางของสิบโลกพอดีสามารถที่จะสูงขึ้นได้ตกต่ำลงได้ดังนั้นจึงมีความยากที่จะดำรงอยู่ในโลกมนุษย์ไปอย่างต่อเนื่องในความเป็นจริงในโลกมนุษย์มีปัจจัยสัมพันธ์ชั่วอยู่มากมายการที่มนุษย์จะดำรงชีวิตให้สมกับเป็นมนุษย์จึงเป็นเรื่องยากฉะนั้นถ้าตนเองไม่เพียรพยายามด้วยความตั้งใจที่จะก้าวหน้า อย่างไม่หยุดหย่อนแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะดำรงคงอยู่หากจะว่าไปแล้วก็พูดได้ว่าโลกมนุษย์ก้าวที่หนึ่งของสภาพชีวิตที่เอาชนะตนเองได้นั่นเองนอกจากนี้ชีวิตของโลกมนุษย์ยังถูกเรียกว่าเป็นภาชนะที่ถูกต้องที่ทำให้บรรลุพุทธมรรคได้ดังที่มีเรียกว่าภาชนะที่ถูกต้องแห่งอริยมรรคเนื่องจากว่าโลกมนุษย์นั้นครึ่งหนึ่งมีความเสี่ยงที่จะตกสู่อบายภูมิเมื่อสัมผัสกับปัจจัยชั่วในขณะเดียวกันก็มีความเป็นไปได้ที่สามารถจะก้าวหน้าไปบนเส้นทางที่มุ่งสู่สี่โลกอริยะด้วยการทุ่มเทให้กับการปฏิบัติและบำเพ็ญเพียร พระนิชิเรนไดชนินกล่าวไว้ว่าบัดนี้ได้เกิดเป็นมาในโลกมนุษย์ที่แสนยากจะเป็นไปได้และยังได้ฟังพุทธธรรมที่พบยากหากนิ่งเฉยไม่ทำอะไรกับชีวิตในชาตินี้แล้วแล้วจะพิสูจน์โพธิญาณโดยห่างจากการเกิดตายได้ในชาติไหนเมื่อพวกเราได้เกิดมาในโลกมนุษย์และได้พบกับพุทธธรรมที่หายากจึงอยากจะขอทุ่มเทให้กับการบำเพ็ญเพียรและศรัทธาอย่างเอาจริงเอาจังเพื่อได้รับความสุขชั่วนิรันดร์ โลกต่อไปนะครับโลกเทวะคำว่าเทวะของโลกเทวะนั้นที่ประเทศอินเดียความหมายดั้งเดิมก็คือโลกเทวะเป็นที่อาศัยอยู่ของเหล่าเทพพยดาเป็นการดำรงอยู่ที่มีพลังเหนือมนุษย์บนพื้นโลกหรือเทพเจ้าต่างๆสมัยก่อนประเทศอินเดียคิดกันว่าผู้ที่มีพฤติกรรมดีงามในโลกจะได้เกิดใหม่ในดินแดนสวรรค์ในชาติหน้าสำหรับพุทธธรรมลักษณะของสภาพชีวิตโลกเทวะก็คือสภาพชีวิตของความรู้สึกปิติยินดีขณะที่ความปรารถนาได้รับการตอบสนองพระนิชิเรนไดชินินกล่าวไว้ว่าความปิติยินดีคือโลกเทวะความปรารถนาหรือความต้องการนั้นมีหลากหลายอาทิเช่นความต้องการในทางสัญชาตญาณเช่นต้องการนอนหลับต้องการอาหารเป็นต้นต้องการในทางวัตถุเช่นอยากได้บ้านและรถใหม่ความต้องการในทางสังคมเช่นอยากได้รับตำแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศในทางสังคมและความต้องการในทางจิตใจเช่นอยากรังสรรค์ศิลปะใหม่หรืออยากรู้จักโลกที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเป็นต้นเมื่อความปรารถนาต่างๆได้รับการตอบสนองและมีสภาพจิตใจที่รู้สึกปิติยินดีอย่างท่วมท้นก็คือโลกเทวะแต่ความปิติยินดี ไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่ตลอดไปเป็นความปิติยินดีชั่วคราวซึ่งจะเลือนหายและจางลงพร้อมกับเวลาที่ผ่านไปด้วยเหตุนี้จึงไม่สามารถกล่าวได้ว่าโลกเทวะเป็นสภาพชีวิตที่ เป็นสภาพชีวิตแห่งความสุขที่แท้จริงที่ควรจะถือเป็นเป้าหมาย สิบโลกหกโลกอบายตั้งแต่โลกนรกขึ้นมาจนถึงโลกเทวะได้รับอิทธิพลจากปัจจัย สำคัญภายนอกตอนที่ความปรารถนาอยากได้รับการตอบสนองก็จะได้ลิ้มรสความปิติยินดีของโลกเทวะกรณีที่สภาพ แวดล้อมมีความสุขก็สามารถได้รับความสงบแห่งโลกมนุษย์ ในกรณีที่สูญเสียสิ่งที่ตนคิดว่าสำคัญแล้วก็จะตกลงไปสู่ความทุกข์ทรมานของโลกเปรตและโลกนรกในทันที สภาพของหกโลกอบายในความหมายที่ว่าได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมจึงไม่สามารถจะกล่าวได้ว่าเป็นสภาพชีวิตที่มีอิสระมีความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เกี่ยวกับเรื่องนี้ข้ามการข้ามพ้นจากสภาพของหกโลกอบายนี้ แล้วพยายามสร้างชีวิตที่มีความสุขและมีความเป็นตัวของตัวเองและไม่ถูกควบคุมโดยสภาพแวดล้อม ก็คือการบำเพ็ญเพียรพุทธมรรคนั่นเอง และมีสภาพชีวิตที่ได้มาด้วยการบำเพ็ญเพียรพุทธมรรคก็คือสี่โลกอริยะได้แก่โลกสาวก โลกปัจเจก โลกโพธิสัตว์ และโลกพุทธะ โลกสาวกและโลกปัจเจก โลกสาวกและโลกปัจเจก รวมเรียกว่าทวิยาน คือสภาพชีวิตที่ได้มาจากการบำเพ็ญเพียรในคำสอนหินยานในพระพุทธศาสนาโลกสาวกนั้น เดิมทีคือสภาพชีวิตที่ได้รับการรู้แจ้งส่วนหนึ่งด้วยการฟังการเทศนาคำสั่งสอนจากพระพุทธ ส่วนโลกปัจเจกเป็นสภาพชีวิตที่ได้รับการรู้แจ้งส่วนหนึ่งด้วยตนเอง โดยอาศัยปรากฏการณ์ต่างๆเป็นปัจจัยสัมพันธ์ พระนิชิเรนไดชินินได้กล่าวว่าอนิจจังของสังคมนั้นมีอยู่ให้เห็นตรงหน้าแล้ว นับภาษาอะไรกับโลกมนุษย์จะไม่มีโลกทวิยานได้อย่างไร คำว่าอนิจจังนี้ก็หมายถึงสิ่งต่างๆทั้งหมดจะเปลี่ยนแปลงและดับสูญไปตามกาลเวลาที่ผ่านไป การมองดูตัวเองและเรื่องราวของทางโลกโดยปราศจากความลำเอียง สามารถตระหนักรู้ได้ถึงความเป็นจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ความเป็นจริงนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาผ่านไปจนดับสูญไป จึงพยายามข้ามพ้นจิตใจที่ยึดติดกับสิ่งต่างๆที่เป็นอนิจจัง และพยายามแสวงหาหลักความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือสภาพชีวิตของทวิยาน บางครั้งพวกเราเองก็อาจจะมีความรู้สึกอย่างแรงกล้าว่าทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งตัวเราเองนั้นเป็นอนิจจัง พระนิชิเรนไดชินินจึงได้ชี้ให้รู้ว่านั่นเป็นโลกทวิยานที่อยู่ในโลกมนุษย์ ในพุทธศาสนาฝ่ายหินยานจะพยายามแสวงหาสภาพชีวิตทวิยานนี้ ซึ่งถือว่าเป็นสภาพชีวิตในอุดมการณ์ผู้ที่ได้รู้แจ้งในหินยานจะพยายามขจัดกิเลสออกไป โดยคิดว่ากิเลสที่ยึดติดกับสิ่งต่างๆเป็นอนิจจัง คือสาเหตุแห่งความทุกข์ หากมองดูการรู้แจ้งของพระพุทธแล้วการรู้แจ้งของทวิยานนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่การรู้แจ้งที่สมบูรณ์ ดังนั้นทวิยานที่แท้จริงควรจะต้องพยายามแสวงหาความรู้ที่แท้จริงต่อไป แต่ทวิยานมักพอใจอยู่กับการรู้แจ้งแค่นั้น และไม่เพียรแสวงหาการรู้แจ้งของพระพุทธ แม้ว่าพวกเขาจะยอมรับความยิ่งใหญ่ ของสภาพชีวิตของพระพุทธผู้เป็นอาจารย์ก็ตาม แต่พวกเขาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะไม่สามารถถึงขั้นนั้นได้ จึงจมอยู่กับการรู้แจ้งของตนเองที่มี นอกจากนี้ทวิยาน จะคิดและมุ่งแต่การรู้แจ้งของตนเท่านั้น จึงตกอยู่ในสภาพที่เห็นแก่ตัวและไม่คิดเรื่องการสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่น อีกทั้งการรู้แจ้งของเขานั้นจะทำลายจิตใจและร่างกายให้หมดไป จึงเป็นการทำลายธรรมชาติพุทธะด้วย ดังที่เรียกว่าไหม้ร่างกายให้เป็นเถ้าถ่าน และทำให้ปัญญาดับสูญด้วยเหตุนี้คำสอนมหายานชั่วคราว พระพุทธจึงได้ตำหนิอย่างเข้มงวดว่าสรรพสัตว์ในโลกทวิยานเป็นผู้ที่ไม่สามารถบรรลุพุทธภาวะได้ โลกต่อไปเป็นโลกโพธิสัตว์ คำว่าโพธิสัตว์หมายถึงสรรพสัตว์ที่เพียรพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะได้รับการรู้แจ้งของพระพุทธ ซึ่งทวิยานนั้นแม้ว่าจะยึดพระพุทธเป็นอาจารย์ของตน แต่ก็ยังคิดว่าตนเองนั้นแตกต่างกับพระพุทธ ส่วนโพธิสัตว์ตั้งเป้าหมายว่าจะไปถึงสภาพชีวิตของพระพุทธที่เป็นอาจารย์ด้วยจิตใจแห่งอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสองให้ได้ อีกทั้งยังตั้งใจว่าจะถ่ายทอดคำสอนของพระพุทธออกไปอย่างกว้างขวางเพื่อช่วยเหลือผู้คนให้ได้ ลักษณะพิเศษของสภาพชีวิตโพธิสัตว์ก็คือในขณะที่ใฝ่หาธรรม แสวงหาสภาพชีวิตที่สูงสุดที่เรียกว่าโลกพุทธก็มีการปฏิบัติเพื่อผู้อื่น แบ่งปันผลบุญที่ตนเองได้มาในระหว่างการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรพุทธมรรคให้แก่ผู้อื่นด้วย พระนิชิเรนไดโชนินพูดเกี่ยวกับโลกโพธิสัตว์ว่าเป็นผู้ที่อยู่ในมนุษย์ของปุถุชนแห่งหกโลกอบายที่มีจิตใจที่สนใจต่อตนเองน้อยและให้ความสำคัญกับผู้อื่น รับ ความชั่วร้ายไว้ที่ตนเองและมอบความดีให้กับผู้อื่น การปฏิบัติเพื่อถอนทุกข์ให้สุขแก่ผู้อื่น และร่วมทุกโศกกับผู้คน คือการปฏิบัติของโพธิสัตว์ การปรารถนาความสุขของตนเองและผู้อื่นนั้นเป็นหัวใจของโพธิสัตว์ ทวิญาณนั้นยึดติดกับจิตใจที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่โลกโพธิสัตว์เป็นสภาพชีวิตที่กระทำด้วยความสำนึกของภาระหน้าที่ที่เรียกว่าเพื่อธรรมะเพื่อผู้อื่น และรากฐานของสภาพชีวิตของโพธิสัตว์นี้ก็คือความเมตตากรุณา พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวไว้ว่าแม้แต่คนชั่วที่ไม่สนใจคนอื่นก็ยังมีความเมตตารักใคร่ต่อบุตรและภริยา ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกโพธิสัตว์เช่นเดียวกัน แม้จะเป็นคนชั่วที่ไม่สนใจผู้อื่น ก็ยังลุกรักลูกและภรรยา ในชีวิตจึงมีพร้อมทั้งความเมตตากรุณาอยู่แล้วตั้งแต่ดั้งเดิม ผู้ที่นำความเมตตากรุณามาเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตก็คือโพธิสัตว์นั่นเอง มาถึงโลกสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือโลกพุทธะ โลกพุทธะเป็นสภาพชีวิตที่สูงส่งที่สุดที่แสดงออกมาด้วยตัวพระพุทธะ คำว่าพระพุทธะหมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นนะครับ เป็นผู้รู้แจ้งในธรรมะขั้นรากฐานของทั่วทุกชีวิตทั่วสกลจักรวาลนะครับ ในด้านรูปธรรมแล้วก็หมายถึงพระศากยมุนีพุทธะผู้กำเนิดขึ้นที่ประเทศอินเดียนะครับ แต่ก็ยังมีพระพุทธะอีกหลายพระองค์ที่ปรากฏอยู่ในสัทธรรมปูณฑริกสูตรนะครับ ถูกเทศนาไว้นะครับ เป็นต้นว่าพระประภูตรัตนพุทธะนะครับ หรือพระพุทธะทั้งหลายแห่งสามชาติสิบทิศนะครับ ที่ถูกเทศนาไว้แม้กระทั่งในพระสูตรนอกเหนือจากสัทธรรมปุณฑริกสูตรก็มีนะครับผม พระนิชิเรนไดโชนินนะครับ เป็นพระพุทธแห่งสมัยธรรมปลายที่แสดงสภาพชีวิตพุทธะออกมาในร่างกายปุถุชนนะครับ เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งมวลในสมัยธรรมปลายนะครับ โลกพุทธะคือตัวตนชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่มีการทำงานของความเมตตากรุณาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตลอดทั้งสกลจักรวาลโดยไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะครับ เป็นสภาพชีวิตที่รู้แจ้งโดยความจริงแท้ของชีวิตนะครับ ที่ว่าชีวิตของตนเองและชีวิตผู้อื่นเป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนที่ยิ่งใหญ่ดังกล่าวนะครับผม นอกจากนี้นะครับ บุคคลที่แสดงปรากฏ ปรากฏปัญญากับความเมตตากรุณา อเนกอนันต์บนพื้นฐานของการรู้แจ้งพร้อมกับช่วยเหลือผู้อื่นต่อสู้อย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้สรรพสัตว์ทั้งมวลรู้แจ้งได้ได้ด้วยเช่นเดียวกับตนเองดังกล่าวก็คือพระพุทธนะครับ เดิมทีจักรวาลทั้งหมดนะครับ เป็นชีวิตแห่งโลกพุทธะชีวิตของสรรพสัตว์แห่งเก้าโลกก็เช่นกันนะครับ เป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนอันยิ่งใหญ่ที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับผม ความแตกต่างนั้นมีค่าผู้ที่รู้แจ้งเรื่องนี้ก็คือพระพุทธนะครับ ผู้ที่หลงผิดในเรื่องนี้ก็คือสรรพสัตว์เก้าโลกนะครับผม เพราะฉะนั้นชีวิตของโลกพุทธะจึงมีอยู่ในชีวิตของพวกเราด้วยเช่นกัน เนื่องจากเป็นการยากที่จะทำให้โลก ทำให้ปรากฏออกมาในความเป็นจริงนะครับ พระนิชิเรนไดชินินจึงได้จารึกโงฮุนซนนะครับขึ้นมาเป็นปัจจัยที่ทำให้สรรพสัตว์ในสมัยธรรมปลายสามารถแสดงชีวิตโลกพุทธะออกมาได้นะครับ เมื่อเรารับและยึดถือโงฮุนซนพร้อมกับทั้งเพียรพยายามสวดไดโมคุไดโมคุหรือนัมโยโฮเรงเงเคียวนะครับบนพื้นฐานของการปฏิบัติเพื่อตนเองและผู้อื่นแล้วโลกพุทธะที่อยู่ภายในชีวิตของเราก็จะปรากฏออกมานะครับผม ดังที่พระนิชิเรนดังที่พระนิชิคันโชนินกล่าวไว้นะครับในในบทนิพนธ์หกม้วนว่าจิตใจที่เชื่อต่อสัทธรรมปุณฑริกสูตรอย่างเข้มแข็งตั้งชื่อว่าโลกพุทธะนะครับโลกพุทธะนั้นจะปรากฏออกมาในชีวิตของพวกเรา เมื่อเราเชื่อต่อและศรัทธาต่องนโซนอย่างเข้มแข็งไปจนตลอดจนถึงที่สุดนะครับหากพูดถึงสภาพชีวิตของโลกพุทธะในแง่ความหมายยุคปัจจุบันแล้วก็หมายถึงเป็นสภาพชีวิตที่มีความสุขสมบูรณ์นะครับไม่ว่าสิ่งใด ก็ไม่สามารถทำลายได้นะครับ อาจารย์โทดานะครับได้กล่าวเรื่องได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องสภาพชีวิตพุทธะว่าเป็นสภาพชีวิตที่เรียกว่าการมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขในตัวมันเองนะครับ นอกจากนี้สภาพชีวิตพุทธะยังถูกนำไปเปรียบเทียบกับราชสีห์อยู่บ่อยๆนะครับ ในธรรมนิพนธ์เรื่องจดหมายต่อท่านเคียวโอนะครับ ที่กล่าวว่าจะเที่ยวเล่นไปยังแห่งหนใดก็ไม่มีพยานอันตรายนะครับ ดังเช่นราชสีห์ที่เดินท่องเที่ยวไปโดยไม่หวาดเกรงต่อสิ่งใดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสภาพชีวิตที่มั่นคง และมีความสุขทางด้านจิตใจอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะอยู่ภายใต้สถานการณ์แบบใดก็ไม่หวาดกลัวนะครับผม ขอบคุณครับ